สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนดูทุกท่านครับ วันนี้มีฟุตบอล 3 ตัวคัดเน้นมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคู่แรกครับเป็นทางด้านของศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศนะครับนิวคาสเซิลพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลคืนนี้เวลา 23:30 น.นะครับ ผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของลิเวอร์พูลครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไปได้2-0ครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับลิเวอร์พูลครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมา 4 เกมครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ ส่วนทางด้านฝั่งของนิวคาสเซิลครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมา 5 เกมติดต่อกันแล้วครับยังไม่แพ้ใครเลยครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับมาเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 ครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของนิวคาสเซิลครับผมมองว่าในเวลา 90 นาทีนะครับลิเวอร์พูลครับ จะไม่สามารถเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลไปได้ครับผมมองว่าคู่นี้นะครับอาจจะเป็นการจบ ที่ผลเสมอ ในเวลา 90 นาทีนะครับแล้วก็ต่อเวลาพิเศษเพื่อยิงจุดโทษครับคู่นี้ครับให้ไปที่ทีมรองนะครับ นิวคาสเซิลครับ ส่วนคู่ที่ 2 ครับจะเป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมเชลซีคืนนี้เวลา 20:30 น.ครับผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับทำได้แค่เพียงเสมอกันไป1-1ครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะมา 1 เกมครับเสมอไป 3 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับส่วนทางด้านฝั่งของเชลซีครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะมา 4 เกมครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับมาเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับหรือครึ่งครบลูกนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้อาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเชลซีข้าม 0.75 ไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ไปที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ที่เอามาฝากกันครับเป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้เวลา 2:00 นนะครับผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไปได้2-1ครับส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดครับยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้มา 5 เกมติดต่อกันแล้วนะครับส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผลงานที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ ชนะมา 2 เกมครับแล้วก็เสมอไป 3 เกมครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะสามารถบุกไปชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านได้อย่างแน่นอนครับ3ตัวคัดเน้นวันนี้ที่เอามาฝากกันครับมีนิวคาสเซิลครับมีอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถ้าชอบครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลน้าหล๋อนะครับ add ไลน์มาที่ @rp98 ได้เลยครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเชียร์บอลให้สนุกไปพร้อมกันกับผมนะครับน้าหล๋อสกอร์บอลครับ